สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Saint Cloth Myth Review อีกแล้วนะครับ <laughs> ก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้วันที่ 2 มกราคม ปี 2021 นะครับผม ก็ เปิดหัวมากับนี่เลยครับ ท่านเจ้านรก ผมรอมา 5 วันนะครับ คนอื่นได้เล่นหมดแล้ว โดนแกล้ง โดน ล้อมา 5 วันเต็มๆ สุดท้ายวันนี้ได้มาแล้วครับ ก็ นี่แหละครับคือท่านฮาเดสนะครับ เป็น ชิ้นแรกเลยในปีใหม่นี้นะครับ ซึ่ง ก็ผมได้รับการสนับสนุนจาก คุณแฟนด้วยนะครับ ช่วย ผม ส่วนหนึ่งในการซื้อตัวนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากด้วยนะครับอวยแฟนออกช่อง YouTube เลยแล้วกัน โอเค ทีนี้ ไอ้ฐานหมุนเนี่ยฐานหมดก็เอาอย่างนี้เลย คือตื่นเต้นผมเลยเนี่ยเพิ่งแกะมาแล้วก็ จัดเลย ยังไม่ได้ เขาเรียกว่ายังไม่ได้ตัดตัวเทปที่ติดกล่องมาเลยนะครับ ก็ให้ดูอย่างนี้ก่อน โอเค ตัว artwork สวยงามนะ จะเห็นว่า ช่วงนี้ครับ คือทำ เนี่ย เป็นแบบ วิงวิงอะนะครับ เป็นแบบสะท้อนแสง ใส่ใจรายละเอียดแบบสุดๆนะครับ มีทุกมุม แม้แต่ด้านนี้ ก็ทำมาดีมาก แล้วก็ตรงนี้เขียน Saint Cloth Myth EX ก็คือทำแบบ ค่อนข้างที่จะ Exclusive เลยนะครับ สวยงาม นะครับ อันนี้ด้านหน้าเนาะ ด้านหน้าประมาณนี้ ต่อไปให้ดูด้านหลัง โอ๊ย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  ด้านหลังแบบนี้ครับ ก็บอก detail ส่วนต่างๆที่เขาให้มาครับ มีดาบ สีแดง มี object มีหน้าต่างๆนะครับ มีผ้าคลุมให้มาด้วยนะครับ ผ้าคลุมสวยงามมาก เนี่ยวันนี้ถุงมือผมก็ไม่มี ไม่ได้เตรียมอะไรเลย ตื่นเต้นจัด ด้านข้างนะครับ ข้างอีกฝั่งหนึ่ง ก็ประมาณนี้ คือกล่องมันยาวมากนะ เนี่ยดูดิ ยาวกว่าแขนผมอีกอะ สวยงาม โอเค ทีนี้ เดี๋ยว ไหนว่า โอเค จัดไปได้มาแล้วคัตเตอร์ ฝั่งไหนดีวะ เอาฝั่ง object แล้วกัน ปึ๊บ นี่ครับ คัตเตอร์ตัดลง YouTube เลย ไหนวะ ตรงไหนวะ ตื่นเต้นจัด เรียบร้อยครับ เปิดซิงแล้ว ดึงออกมาเลย ถามว่าจำเป็นต้องทำแบบนี้ไหม จริงๆก็ไม่นะครับ คนมันเห่อครับ ด่าตัวเองนี่แหละ อ่ะ ให้ดูก่อนเลย ใบประกอบ สวยงาม สีสัน โอเค อุ้ย ปึ๊บ โอเค เอากล่องไปไว้ที่อื่นก่อน ทีนี้ โอ้ นั่นไง นั่นไง โอเค อย่างแรก ถาดแรกนะครับ ก็เป็น ฮาเดสพร้อมชุดเกราะ ชุดคอร์สนะครับ สวยๆเลย หน้าคือหล่อมาก body ใหม่นะครับ เป็น ES Metal นะครับ จะเห็นว่า ตรง ข้อศอก นะครับ กับหัวเข่าตรงเนี้ย หัวเข่าจะเป็น เหล็กแล้วนะ เดี๋ยวค่อยแกะมาดูอีกที อ่ะ ถาดแรก ประมาณนี้ ต่อไปถาดที่สอง ถาดที่สองมีปีกครับ เบานะ ตอนแรกนึกว่าจะหนัก มีปีกกับตัว Object แล้วก็ฐาน Object นะครับ แล้วก็ ผ้าคลุม นะครับ โอเค ทีนี้ซูมหน่อยว่าถาดให้อะไรมาบ้างนะครับ ถาดแรก ก็เป็น part หน้านะ เป็น part หน้าสวยเลย ทำมา ดีงาม มีดาบมาให้2เล่มนะครับ เป็นสีแดงแล้วก็สีปกติ ชุดเกราะ ก็เป็นสีเซอร์ไพรส์นะครับ มีม่วง มีดำ โอ้โห ท่านหาหน้าโคตรหล่อ หมวกแล้วก็มี ผมนะครับ ที่เหลืออีกนะครับ ที่อยู่ด้านหลังแล้วก็ตอนใส่หมวกนะ โอ้งานดี สมกับเป็นตัวที่รอคอยนะครับ ผมนี่เป็นแฟน สายดำอยู่แล้วนะครับ โอเคนี่ถาดแรก โอเคทีนี้มาดูในส่วนของผ้าคลุมครับก็ หลายๆท่านที่เล่นมาก็ วิจารณ์เรื่องตะเข็บมานะ อันนี้ด้านหลังนะด้านตรงนี้จะเป็น ไดแคส หรือพลาสติกวะเป็นไดแคสนะครับเอาไว้ต่อ ล็อกด้านหลัง คือด้านหลังก็โอเคนะดูดีสวยพอได้อะ แต่พอหันมาด้านหน้าอะไรวะ อะไรวะเลยครับคือ เอาจริงดินี่ของ ราคา ครึ่งหมื่นนะเว้ย เนี่ยให้แบบนี้มานะครับซึ่ง ตรงนี้เป็นลวดนะครับดัดได้นะดัดได้หมดเลย อ๋อเป็นลวดเฉพาะ ด้านข้าง2อันแค่นั้นนะครับก็เนี่ยแหละ ประมาณนี้ผ้าคลุมซึ่ง ผมคงไม่ค่อยได้ใช้ รู้สึกว่าผ้าคลุม Hades ที่เป็นมิดนะ สวยกว่า เอาจริง ดูดีกว่า นะครับสีดำมันพลิ้วดี โอเคทีนี้ก่อนที่จะประกอบให้ดูก่อนก็คือมือที่กำเนี่ยมันเป็นมือแบบสีนี้มาเลยนะครับไม่มีมือที่เป็นสี ที่ไม่ได้ใส่ถุงมือประมาณนั้นนะครับแล้วก็นี่คือ ผมด้านหลังนะ รู้สึกมันจะมีเนี่ยเป็น2เดือยออกมาเอาไว้ตอนใส่หมวก ซึ่ง ตัวเนี้ย ยังไม่มีผมด้านหลังใช่ไหม แล้วก็มีปอยผมแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นอันนี้มันถอดได้ครับ มันถอดได้ แล้วก็ไปใส่อีกทีประมาณนี้แหละ เดานะอันนี้ไม่ได้ดูใบประกอบ ส่วนอื่นๆก็ นี่อะไรวะ อ๋อนี่คือผมอีกอันหนึ่งครับ โอเค หลังจากประกอบเกาะขานะ รู้สึกว่า เสียบเข้าไปแบบ ไม่ต้องออกแรงอะไม่ต้องดันกดแรงเหมือนตัวอื่นนะครับ ขนาดเกร็งๆนะ ใส่เข้าไปแบบเนียนกริบ ลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ดนะครับ แล้วดูครับ โคตรแน่นอะเนี่ยโคตรแน่น โอ้โห แน่นอะ แน่นเลย สุดสุดๆนะครับ ตัวนี้ ไม่รู้ว่าเห่อหรือว่า อะไร แต่ว่า ผมพูดตามความเป็นจริงอะเนาะโอเค ประกอบต่อ
コスモ勝利を抱く明日のために先生や目指す希望の色は気高いほど美しい先生や翼は天をかける選ばれた申し子のように汚れなき瞳は暗い闇を貫く流星。
โอเค ให้ระวังตรงนี้นะครับ หัวเข็มขัดนะ เป็นแบบ ไหนล่ะ เนี่ย เป็นแบบนี้นะครับ มีรูสองรูอยู่ตรงนี้ ตัวประกอบเป็น มีเดือยเป็นหมุดเสียบเข้าไปนะครับ ไม่ได้แบบ เสียบลงเหมือน EX รุ่นเก่าๆนะครับ อันนี้ก็เหมือนย้อนยุคกลับไปรุ่นแรกๆนั่นแหละ แต่ทีนี้มันเอาออกยากอะ่ะ มันใส่มาแน่น
情熱ほど麗しい先生や勇気力信じ舞い上がれ導きのままに。
โอเค เสร็จแล้วนะครับ ต้องบอกว่าความประทับใจแรกเลยคือ มันเป็น EX ที่ดีที่สุด นะครับ ในตอนนี้ละ นะครับ มันแบบว่า ต่อง่ายนี่ยืนไม่ต้องมีอะไรค้ำเลยครับ คือมันแน่นมากนะครับ แล้วก็ รู้สึกประทับใจอะ โคตรประทับใจแล้วจริงๆ ไม่ได้ป้ายเลยนะ คือผมต่อมาไม่รู้กี่ตัว หลายสิบตัวแล้วนะ ตัวนี้คือมัน โคตรดีอะ โคตรเจ๋งอะ แล้ว มันดีทุกอย่าง ข้อเสียก็มีนะครับ ข้อเสียก็ ตรงหัวเข็มขัดที่ผมบอกนะ มันลอกง่ายอะนะ แล้วก็ปีกด้านหลังนะครับ เนี่ย โอเค อันนี้ผมบรรยายเอานะ เนี่ย ปีกด้านหลังอะ ด้านข้างอะ อันด้านล่างนะครับ มันจะ ออกง่าย เอ้ยไม่ใช่ มันจะดึงออกยากนะครับ เหมือนกับ ก็อตปา เวอร์ชันแรกนะครับ ประมาณนั้น ก็ ส่วนการต่อนี่รู้สึกโอเคอะไม่ง่อยมากเท่าไหร่ นะครับ มันก็มีบ้างหลุดบ้างนะครับ แต่รู้สึกว่า มันโอเคอะครับ แทบไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะครับ ดึง ข้อมือดึงอะไรเงี้ยออกมาคือสวยมากนะครับ ดูตามเนี้ย <laughs> ก็คือไม่พูดอะไร ไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆ อันนี้รีวิวแบบ คนเห่อเด็กเห่อ นะครับ แล้วก็เรื่องประวัติของ Hades นี่ก็คลิปเก่าที่ผมทำเป็น Myth เนี่ย พูดไว้หมดละนะครับ ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ท้ายคลิปแล้วกัน นะครับ ก็ไปดู Myth มา เขาเรียกว่า compare กับตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้คุ้มมากนะ ราคาก็ คือผม อยากได้อะผมไม่ได้ pre นะครับ ผมอยากได้ผมเลยซื้อมาในราคาที่ค่อนข้าง สูงหน่อย นะครับ นี่ดูเหล็กนะครับ ตรงข้อพับสวยงามจริงๆ ผมด้านหลังทำสวยนะครับ ทำให้ดูแบบเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ ปีกก็ เขาเรียกว่ามันกางออกอะ ดูดีทำให้ดูน่าเกรงขามกว่าตัวมิดนะครับ อันนี้ลองใส่หมวกกันบ้างนะครับ เป็นแบบหลับตาเนาะ คือหน้าสวย ผมทำออกมา ใส่ใจนะครับ ทุกรายละเอียดของงานตัวนี้ผมรู้สึกว่า ประทับใจนะ โอเคเลย แล้วที่ดีที่สุดก็คือยืนโดยไม่ต้องทำอะไรอะยืนได้โดยไม่ต้องจับเลย ไม่ต้องมีที่ค้ำนะครับ ประมาณนี้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวไปดูแบบลืมตากันบ้าง ดาบที่ให้มาก็ง่ายๆนะครับ ถอดหมุดด้านล่างออกแล้วก็เสียบได้นะครับ หรือไม่ต้องเสียบเลยถ้าเป็นมืออันนี้นะครับผม ถ้าเป็นมือจับก็มันเป็นยางอยู่แล้วนะ มันง้างได้ประมาณนั้น ก็ลืมตาก็หล่อเหมือนเดิมครับ ท่านหายังไงก็หล่อ สวยงาม นะครับ <laughs> โคตรปลื้มเลยนะครับ ประมาณนี้ โอเค นี่ก็คือแบบ ถือดาบเนาะ ถอดฝักออกมาได้นะครับ ดูแบบซูมๆ close up หน่อย นี่ ผมเปลี่ยนหน้านะครับ เปลี่ยนหน้ามาใช้หน้าที่แบบเลือดออกนะครับ แล้วก็ใช้ดาบสีแดงแล้ว เปลี่ยนใหม่ คือวาดหน้าออกมาได้ดี คือ พูดไงดีอะ ประทับใจอะนะครับ โดนป้ายรัวๆแน่นอนนะครับ ใครดูคลิปนี้ยังไงก็ต้องโดน ใคร ยังไม่มีนะครับ แล้วไม่ได้พรีผมว่าซื้อเถอะ <laughs> ซื้อเลยครับ ช่างหัวมันแพงช่างมัน ถ้ามีกำลังนะ มีกำลังซื้อเลย หรือว่าถ้ามีเงินเก็บถ้าเก็บเงินได้ก็ซื้อนะครับผมว่ามันคุ้มอะ ตัวเดียวก็ได้อะใน เรียกว่าในไลน์เนี่ยซื้อตัวนี้ตัวเดียวพอจบ นะครับเหมือนผมเนี่ยผมจะซื้อตัวสุดท้ายแล้วเนี่ยเพื่อนผม คุณประสานบอกไม่เชื่อ ทุกคนก็บอกไม่เชื่อทั้งนั้นแหละครับถ้าโดนเรามันก็จะ เรียกพวกนะครับเนี่ย ยืนโดยที่ไม่ต้อง มีที่ค้ำเลยนะครับเนี่ยสวยงามจริงๆ ปีก ดูน่าเกรงขาม เดี๋ยวผมจะ ลองปิดไฟให้มัน คือปิดไฟห้องนะครับแต่เปิดไฟตัวที่2สตูดิโอเนี่ยมันจะสวยยิ่งขึ้นอีกนะ เนี่ยสวยงามเกาะมันจะดูดำแบบ เซอร์ไพรส์จริงๆนะครับแล้วก็ มันสง่างามอ่ะมันสมกับเป็นเทพฮาเดสนะครับ สมกับเป็นเจ้านรกนะครับเนี่ยไม่ต้องมีอะไรค้ำเลยนะครับ สุดยอดเลย ที่ผมใช้ stand เมื่อกี้เพราะว่า ตรงฐานหมุนมันเป็นกระจกนะครับมันก็จะลื่นหน่อย สวยงามจริงๆครับตัวนี้ไม่รู้จะพูดยังไงสวย นะครับใครไม่มีก็รีบมีเลยครับ คุ้มค่าจริงๆ คือท่านฮานี้ดูเป็นตัวโกงที่สมควรจะเป็นพระเอกนะครับผมจริงๆผมอยากให้ทำ side story เนาะคนละจักรวาลฮาเดสเป็นพระเอกบ้าง มี ลูกน้องอีก3ตัวเป็นเพื่อนพระเอกนี่มันคงจะสุดยอดจริงๆนะเพราะว่า ชุดแต่ละตัวนี้อลังมากนะครับ นั่นแหละประมาณนี้นะ ถือหมวกรอๆ โอเค ก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง การงานการเงิน หรือการเรียนต่างๆเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะครับผมไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเนาะ แล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนจริงๆนะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ติดตาม SaintClothMythReview มา จนถึงตอนนี้นะครับ อายุช่องก็น่าจะ ที่ผมเริ่มทำจริงจังนะก็น่าจะครบปีนี้นะครับ จริงๆนะ ไอเพจผมด้วยนะครับเพจก็ชื่อ SaintClothMythReview ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับใน Facebook นะครับ ก็อย่างนี้นะครับ ในตัว พูดถึงโมเดลกันบ้างเนาะในตัวนี้นี่ ข้อต่อแน่นทุกอย่างนะครับ ขยับได้โดยไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ว่าอะไรจะหลุด นะครับ ปีกนี่ทำออกมาติดแน่นเลยนะครับ ก็สวยงาม ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู object กันบ้าง ว่าจะเป็นยังไง โอเคมาละ object ก็ คือสูงอะ่ะ ผมก็เลยต้อง pan กล้องออกไปไกลๆหน่อยก็จะรกหน่อยนะครับ คือเนี่ย สวยงามครับ คือ object ในต่อนี่หัวร้อนนิดนึงนะ มันเดี๋ยวตรงนั้นหลุดตรงนี้หลุด แต่ก็ยังไม่ได้แบบมากมายเหมือนกับตัว Myth หรือว่าตัว EX ตัวอื่นๆนะครับ อาจจะเพราะว่าคือ เราต้องระวังอ่ะ คือของมันแพงอ่ะ แล้วเราก็เกร็งครั้งแรกมันก็จะเกร็งๆหน่อยประมาณนี้เนาะ <laughs> ก็สวยงามนะครับ เป็น object ของชุดเกราะของ Hades ที่ คล้ายๆมีเหมือนมันก็คล้ายๆเดิมนะครับ แต่ว่าการประกอบเนี่ยจะต่างกันนิดหน่อย นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ เดาได้อะผมว่าเดาได้ ผมก็ไม่ได้ดูใบประกอบนะ ผมเดาได้นะ ใครที่เคยประกอบ Myth แล้วก็ไม่ต้องดูใบประกอบก็ได้ครับ สบายๆครับตัวนี้ แต่ว่าการยึดจุดต่างๆ นี่แข็งแรงนะครับ ตรงหัวไหล่นะครับ ที่ถอด 2 ชิ้นออกมา เอามาไว้ตรงท้องเหมือนตัว Myth นี้ไม่ต้องทำแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อีกแบบหนึ่ง นะครับ ที่ ก็เรียกว่าสวยงามนั่นแหละนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรครับ สวยอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ดื่มด่ำกับ object ไปครับ โอเค ทีนี้จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวSaint Cloth Myth EX นะครับ เป็น Metal Body นะครับ ซึ่ง สวยงามมากนะครับ เป็นคลิปแรกในปี 2021 ที่เปิดตัวได้ดีมากๆนะครับ คือตัวที่ผมชอบที่สุดในเรื่องเซนเซย่าแล้วนะครับ อันนี้ผมเอากางเกงมาใส่เนาะ ให้มันดูเท่ประมาณนั้น ก็ใส่ปอยผมครบๆแบบนี้ใส่กางเกง ก็เท่ไปอีกแบบครับ คือมัน ตัวนี้หล่อจริงครับ วาดหน้าได้ดี มากๆนะครับ ก็โอเค จบแล้วละครับ ในการรีวิวรอบนี้ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่ยัง ดู คลิปของผมนะ คลิป คนหนึ่งที่นั่งบ่นๆอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม โอเค ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
君が行く手塞ぐなら僕は凍るキスで愛を。
捨てる。命は二つない。愛を捨てる。君より死を選ぶ。